เฮ้ฮัจจ้ามาแล้วจ้ะ
ตาหวาน
31 กรกฎาคมนี้ขอเชิญชมลิเกโรงใหญ่ เนื่องในงานแก้บนถวายท้าวเวสสุวรรณโนณตลาดนัดเสรีคูบัว หลังวัดโขลงสุวรรณคีรี ตำบลคูบัว อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ตื่นเต้นระทึกใจกับการโชว์มหกรรมเครื่องเสียงรถยนต์ และพบกับนาฏดนตรีมาตรฐานลิเกไทยโรงใหญ่ พร้อมปี่พาทย์ครบชุด จุใจเต็มอิ่มด้วยนักแสดงหนุ่มสาวดาวเสียงครบทีม พบกับพระเอกขวัญใจคุณคุณ อุ้มบุญดวงกมลพรพ่อพรหมทั้งคณะ
มึงต้องหมดทางโก แล้วเจ้า แห่งโย คากัง เพราะจะถูกกูฆ่าพี่ฆ่า
อย่าลืม 31 กรกฎาคมนี้ ระทึกใจกับการโชว์เครื่องเสียงรถยนต์และชมลิเกโรงใหญ่ เนื่องในงานแก้บนถวายท้าวเวสสุวรรณโน ณ ตลาดนัดเสรีคูบัว หลังวัดโขลงสุวรรณคีรี ตำบลคูบัว อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี พบกับนาฏดนตรีมาตรฐานลิเกไทยโรงใหญ่ พระเอกขวัญใจคุณคุณ อุ้มบุญดวงกมลพรพ่อพรหมทั้งคณะ สนใจติดต่อจองร้านค้าได้ที่ คุณออย โทร 0804333554 0804333554 อดีตสวเกชาศักดิ์สมบูรณ์และนายกประยงพิมพ์เพราะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบัวให้การสนับสนุน
ก่อนประเดิมเริ่มบรรเลงเพลงออกแขก